แบบอย่างที่ดีโครงการต้นกล้าธรรมนำชีวิต ภายใต้รูปแบบการบริหารจัดการเรียนการสอนโลตัสโมเดล วัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมและจิตสำนึกที่ดี ด้วยการเข้าค่ายคุณธรรม ฝึกการนั่งสมาธิ รวมทั้งสามารถปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาได้ เพื่อส่งเสริม สนับสนุนให้นักเรียนฝึกปฏิบัติกิจกรรม การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ การอาราธนาพระพุทธศาสนพิธีได้ เพื่อเสริมสร้างความเป็นผู้กล้าหาญทางด้านคุณธรรม จริยธรรม จิตสังคม ค่านิยมและจิตสำนึกที่ดี มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีความมั่นคงทางด้านจิตใจ เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้ กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการต้นกล้าธรรมนำชีวิต ดำเนินการโดยใช้ระบบตามวงจรเดมมิง PDCA และรูปแบบการจัดการเรียนการสอน โลตัสโมเดล สู่การปฏิบัติ ประกอบด้วย Learning Activity ออกแบบกิจกรรมที่มุ่งเน้นคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมอันดีงามที่เกิดผลดีต่อนักเรียนและสถานศึกษา Objective วัตถุประสงค์ที่พัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ Teamwork and Technology การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยอาศัยการร่วมมือเป็นทีม ความสามัคคี ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นแนวทางปฏิบัติ และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสัมฤทธิ์ผล Understanding ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจ ความตระหนักถึงคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่มีต่อสถานศึกษา Situation in real time การนำไปปฏิบัติและนำหลักไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ด้วยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิเช่น โครงงานคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมและประเพณีไทย กิจกรรมสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ กล่าวคำอาราธนาธรรม การบรรยายธรรมให้กับนักเรียนในระดับชั้นต่างๆ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกกิจกรรม นักเรียนได้รับการเน้นย้ำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลการดำเนินงานการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 พบว่ามีผลการประเมินที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสามดาว ปีการศึกษา 2564 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 เข้ารอบระดับประเทศ ประเภททีมหญิงล้วน ประถมศึกษา จากการสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม รองชนะเลิศอันดับที่ 2 เข้ารอบระดับประเทศ ประเภททีมชายล้วนระดับมัธยมศึกษา จากการประกวดสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม รองชนะเลิศอันดับที่ 2 เข้ารอบระดับประเทศ ประเภททีมชายล้วนประถมศึกษา จากการสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม รางวัลชมเชยประเภทหญิงล้วนมัธยมศึกษา จากการประกวดสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีม โล่รางวัลเกียรติคุณประเภทฉันทะ โครงการโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า ประจำปีการศึกษา 2565 เข้าร่วมระดับประเทศ การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภทโครงการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาเยาวชนเนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลเข้าร่วมระดับประเทศ การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ในงานมหกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบระดับประเทศ โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะระดับประถมศึกษา โครงการนครศรีธรรมราชเมืองแห่งการเรียนรู้มรดกทางวัฒนธรรม กิจกรรมตลาดนัดวัดวัง ประจำปี 2566 วิธีการประเมินผล โรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ มีวิธีการวัดและการประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น แบบประเมินผลความสำเร็จ แบบสังเกตการปฏิบัติกิจกรรม แบบสอบถามความพึงพอใจ และนำผลการประเมินผลมาปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ต่อการพัฒนานักเรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่โรงเรียนกำหนด ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ โรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ ได้เน้นการทำงานเป็นระบบและเกิดประโยชน์ในวงกว้าง มีการวางแผนและกำหนดขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนและสามารถปฏิบัติตามแผนที่กำหนดไว้ มีการทำงานตามระบบขั้นตอนที่วางไว้ เน้นการปฏิบัติงานเป็นทีมเพื่อสร้างการพัฒนาที่สามารถดำเนินการได้อย่างหลากหลาย มีทิศทางโดยการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบตามวงจรเดมมิง PDCA ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา เกิดการรับรู้ เข้าใจปัญหาและความต้องการร่วมกันของทุกฝ่าย การเผยแพร่เชิงประจักษ์ โรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศมีการเผยแพร่แบบอย่างที่ดี โดยมีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจประชาสัมพันธ์โรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ และช่องยูทูบโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า โรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2